สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับคุณมินอยู่ตรงกลางเลยครับนะฮะ
สวัสดีครับน้องมิน สวัสดีทุกคนครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับคุณมินครับตรงนี้เลยฮะไปอยู่ตรงกลางดีกว่าครับโอ้โห เอาละโอ้โหนี่พวกคุณเป็นตัวแทนของสองรสชาติอย่างแท้จริงนะครับนะอันนี้สตรอเบอรี่ก่อนดีกว่าอันนี้ก็มาแบบโอ้โหจี๊ดจ๊าดสดชื่นอย่างแน่นอนนะครับทีมของเราก็พร้อมแล้วอยู่เหมือนกันนะครับนะฟังคุณเวียครับ
ครับผม ครับผม
Banana นะครับโอ้โหอันนี้ก็น่าจะพร้อมนำทีมของเราซึ่งอยู่ฝั่งนี้ก็เต็มที่ไม่แพ้กันนะครับวันนี้
ใช่ครับ ครับ
Maze Run ของเราเปิดโอกาสให้ runner ทุกๆคนนะครับได้วิ่งเข้าไปตะลุยรับความสดชื่นในเขาวงกต
ค่ะ
นะครับพูดถึงเอกลักษณ์ของทีมเราก่อนดีกว่านะครับคิดว่าจุดเด่นนะฮะของเราคืออะไรขอเริ่มที่คุณมินก่อนแล้วกันครับ
ค่ะวันนี้มินก็เป็นตัวแทนของฟรุตทาเล่รสสตรอเบอรี่นะคะซึ่ง
ครับผม
ก็เป็นธีมของสาวๆสาวๆนะคะซึ่งมาในความสดใสแล้วก็ร่าเริงค่ะ
ครับผม
อ่า
ก็กลัวว่าฝั่งบานาน่าจะหลงรักเหมือนกัน
ครับ โอ้
โอ
ย
้
ด้วยความแบบสดใสและร่าเริงของเรา
ใช่เพราะว่าวันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราแบ่งทีมเป็นชายกับหญิง
คือ
อ๋อครับ
ทางทีมงานก็เลยเป็นห่วงว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ผู้หญิงจะไม่แพ้เหรอคะ
ครับ อ๋อครับผม
ก็เลยว่าไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าบางทีผู้ชายก็หลงเสน่ห์ฝ่ายหญิงได้เหมือนกัน
อ๋อ
โอ้โห เขาเรียกว่าอาจจะไขว้เขวบอกว่าโอ้โหเสียสมาธิแล้วก็แพ้เป็นไปได้
เราก็ใช้เสน่ห์แล้วก็มารยาร้อยเล่มเกวียน
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยโหนี่คุณเตรียมความพร้อมมามากเลยเนี่ย
เฮ้ย
เตรียม
ครับ
ทั้ง
ความพร้อม
ผม
บุญทั้งบู๊เลยทีเดียวโอ้โหตายแล้วครับอ้าวคุณเวียบ้างดีกว่าครับฝั่งนี้เขามีเอกลักษณ์คือความ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ร่าเริงความสดใสฝั่งคุณเวียคืออะไรฮะ
ครับ ผมก็คือบานาน่านะครับดูจากสีนะฮะแล้วก็
ครับ
ดูจากหุ่นลูกทีมผมแล้วเนี่ยบึกบึน
ครับ
แข็งแกร่ง
ครับ
นะครับ บึกบึนแข็งแกร่ง ทุกคนทราบดีว่าเวียกับมินนะครับ
ครับ
เราเป็นคู่จิ้นคู่รักในละคร
ครับผม
แต่วันนี้เราคือคู่แข่ง
โอ้โห
ผมไม่มีทางยอมผู้หญิง
ครับ
วันนี้ผมไม่ยอม
โอ้โหนี่คุณประกาศออกสื่ออย่างนี้เลยเหรอฮะ โอ้โหนี่คุณแข็งกร้าวมากเลยนะเนี่ย ชัดเจนจริงๆเลยอ้าวโอเคเอกลักษณ์นะฮะความโดดเด่นของเราชัดเจนกันไปคราวนี้ถามถึงมุมมองของเราดีกว่ากับการที่จะต้องนำทีม runner ของเราทั้งสองทีมเนี่ยนะครับไปลุยในเขาวงกตเนี่ยนะครับวันนี้เราวางแผนหรือว่าจะทำอะไรยังไงกันบ้างครับคุณมินว่าไงครับ
ค่ะวันนี้มินก็กองเชียร์ก็มาพร้อมนะคะทั้งบ้านมินแล้วก็บ้าน
ครับ
WeirMin ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เราก็อย่างที่มินบอกค่ะเราก็เตรียมกลยุทธ์มาทั้งบู๊แล้วก็บุญนะคะ
ครับผม ครับโอ้โห
ก็ระวังให้ดีนะคะ
โอ้โห
เตรียมไว้แล้วเหมือน
บางทีแบบ
ใช้
กัน
เจอน้ำเสียงออดอ้อนของทีมมินนี่อาจจะละลายได้เหมือนกันนะคะ
ครับผม
โอ้โห นี่คุณบอกว่าใช้เสียงออดอ้อนเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนี่
โอ้ตายแล้วครับ
ฆ่ากันด้วยความสวยเลยนะเนี่ย
เตรียมตัวสั่นเครือได้เลยนะครับเต็มที่ฮะอ่ะ
ครับ ครับผม เอ๊ะ
คุณเวียล่ะคุณเวียวันนี้คุณตั้งใจจะมาทำอะไร
ผมไม่แน่ใจว่าทีมผมจะอดทนแก่ความสวยน่ารักได้หรือเปล่า
ครับผม
แต่นะครับคืออย่างที่บอกคือผมเตรียมตัวในการแข่งขันมาเนี่ย
ครับ
10 ปีแล้วนะครับ
โอ้ 10 ปี
โอ้โห
ใช่
หนึ่งทศวรรษของการเตรียมความพร้อมมาลุยในเขาวงกตของฟุตเทเร่
ครับ ครับ
นานไปหรือเปล่าคะนี่ก่อนเข้าวงการอีกนะคะ
ครับผม ครับผมโอ้โหนี่คุณเหมือนรู้ว่าจะมีวันนี้อ่ะครับ
ครับแล้ววันนี้ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเรามีไอติมฟุตเร่นะครับก็คือคอยเสิร์ฟตลอดเวลาเพราะเนี่ย
ครับ ครับผม สดชื่น
ลูกทีมผมไม่มีทางที่จะเหน็ดเหนื่อยสดชื่นแน่นอนคือสู้มินได้แน่นอน
ครับผม สดชื่นฮะ ครับผม
อ้าวฝั่งพี่เวย์มีไอศกรีมรสกล้วยฝั่งมินก็มีรสสตรอเบอรี่นะคะ
นะครับ
เฮ้ย
ถามว่ากลัวหรือเปล่า
ครับผม ยังไม่ทันเริ่มพวกคุณก็แบบว่าผมเชื่อแล้วแหละว่าพวกคุณแบบว่าจะเอาเป็นเอาตายจริงๆเนี่ยนะฮะกับรอบนี้
ใช่คือมินรู้ว่าพี่เวียร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับ
ครับ
แต่จิตใจแข็งแรงหรือเปล่าอันนี้มินไม่แน่ใจ
โอ้โห ครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีมีดคงแทงกันไปแล้วนะฮะ
ครับ
เรียกว่าวันนี้นี่คู่จิ้นขาดค่ะ
โอ้โหครับผม
แบ่งเขต
โอ้โห fighting มากเอ้าแต่ผมได้ข่าวว่านอกจากที่จะมีแฟนคลับนะที่น่ารักนะแล้วก็ใจสู้ของพวกคุณมาแล้วเนี่ยนะครับวันนี้พวกคุณก็มีทีเด็ดเตรียมมาเหมือนกันใช่ไหมครับพอจะเล่าหรือว่าพอจะหยอดให้พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆของเราได้ติดตามมาหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับก็ นอกเหนือจากเราสองคน
ครับ
นะครับเรายังมี ลูกท
ลูกทีม
ใช่ค่ะ
ีมของพวกเราทั้งสองคน
ครับผม
ซึ่งผมเชื่อเลยว่าถ้าเขาเดินออกมา
ครับ
ณตรงนี้เนี่ยเสียงกรี๊ดนี้ต้องพังแน่นอน
พังนะ
พังเลยกระหึ่มเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม ต้องพังแน่นอนนะครับ
ครับผมแปลว่าคุณเตรียมมาเหมือนกัน
ผมเตรียมมา
อันนี้คุณเตรียมมาแล้วคุณมินน่ะคุณมิน
มินก็เตรียมมาเหมือนกันค่ะเพราะว่ามินแอบได้ยินพี่เวียคุยโทรศัพท์ตอนกลางคืนนะคะ
ก็มีใช่ไหมฮะ
ว่า
ฮะ
ว่าพี่เวียจะมีแผนกลยุทธ์สุดเด็ด
โอ้
ในวันนี้
ครับผม
มินก็เลยเตรียมมาเหมือนกัน
ครับผม
โอ้โหไปแอบฟังเราคุยโทรศัพท์ตอนไหนเนี่ย
โอ้โห เฮ้ย คุณไปฟังกันมาตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน อันนี้เหมือนเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นอ๋อ
ที่กองถ่าย
ครับ
ที่กองถ่ายโอเค
ปุ๊กลุกเขาถ่ายละครกับครูแล้วก็โทรมาฟ้อ
อ๋อ
ง
ครับผม
โอ้โหนี่
คิดไปไหน
ครับผม
ครับนี่คุณทุ่มเทมากสำหรับรอบนี้นะ
เนี่ย
ครับ
เนี่ยเอ้าโอเคคุณมีทีเด็ดเขาเรียกว่าเป็นไพ่ลับนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ที่จะมาเสริมทัพของคุณนั่นเอง
ค่ะ
ครับผม
นะครับผมว่าเราไปพบนะกับลูกทีมนะของสองคนเลยดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ